Steak Day ค่ะวันนี้เพราะว่าจะทำสเต็กแซลมอนแล้วก็สเต็กเนื้อทำเป็นอาหารจานเดียวเสิร์ฟให้ทุกคนเหมือนกันเครื่องเคียงในจานก็จะเป็นมันฝรั่งหน่อไม้ฝรั่งแล้วก็เห็ดระหว่างนี้ก็ต้มมันฝรั่งรอแล้วก็หั่นหน่อไม้ฝรั่งพักไว้เริ่มที่สเต็กแซลมอนกันเลยนะคะ
นี่จะ แล้ว ระหว่าง เริ่ม
ก็แค่ปรุงรสเกลือกับพริกไทยแค่นั้นก็จัดให้เลยคนละชิ้นบอกเลยว่าจุกๆแน่นๆโรสแมรี่เพิ่มความหอมกับกระเทียมแล้วก็ตักผักไว้ในจานแล้วก็ไปทำในส่วนของสเต็กเนื้อกันสเต็กเนื้อก็คือซื้อมาแค่
เอง โร แล้ว ต่อ
สาม ชิ้นนะคะแล้วก็เอามาแบ่งครึ่งกันเพราะว่าถ้ากินคนละชิ้นก็คงไม่ไหวสาดโรสแมรี่กับกระเทียมลงไปเพิ่มความหอมหน่อไม้ฝรั่งกับเห็ดหลังจากที่ย่างเนื้อเสร็จจะอร่อยเป็นพิเศษเพราะว่าน้ำมันของเนื้อมันออกมาก็คือ
ใส่ หอ มัน ออกมา
perfect มากชอบมีความเลือดเลือดหน่อยๆด้วย
ด้วย
grill มันฝรั่งต่อให้มีความกรอบนิดนึงเสร็จหมดแล้วนะคะ
หนึ่ง
ก็มาจัดจานเตรียมเสิร์ฟให้ทุกคนกันซอส
เป็น
lemon butter จาก ChatGPT นะคะนึกอะไรไม่ออกก็คือถามน้องได้เลยน้องสามารถ
จริง
create เมนูให้เราได้อย่างเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะเดี๋ยวจะถ่ายภาพรวมให้ดูเป็นไงจุกๆ
ทุกได้
บอกเลยว่ามื้อนี้อิ่มไปถึงพรุ่งนี้บรรยากาศดีนะคะ
นี้
ก็เลยมานั่งกินข้างนอกเยอะๆแบบนี้ทุกคนว่ากินหมดตอบให้เลยว่าหมดเกลี้ยงทุกคนไม่มีเหลือ
กัน ไหม